เฝ้าร้านอยู่ ตอนเที่ยงครับ พี่เปากลับมาจากเลี้ยงควาย มาแล้วครับ นี่เต้ ฮะนู่นไปบ้าน มาครับ สวัสดีครับ พนักท่าน ไปไหนมาครับ
กินก่อน
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
ดูของกินในกระเป๋าไม่ให้น้องไปเยอะน้อย
ดู ดูเขาโชว์ครับ
ดู
เขาพกอะไรไปเลี้ยงควายมั่งครับบอกเพื่อนๆหน่อยดีครับ เอ้า
ก็แม่ให้น้องน้อยไปก็
หมดเลย
เดียว
มันอยู่ไหน
ลงท้อง
โอ้ลงท้องพี่เปาแล้วโอ้ตายแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยสวัสดีครับหนูเห็นตะขาครับไปหาของกินแล้วครับ สวัสดีครับ